สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมี โตโยต้า Fortuner มาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ตัวท็อปนะครับ ท็อปของขับสองนะครับผม คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบครับผม แซมดูแล้วนะครับ รถสวยๆนะครับผม นานๆจะมีหลุดเข้ามานะครับ คันสองคันนะ Fortuner นะครับผม คันนี้คือคันที่ปีใหม่สุดแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับ ฝังอยู่ที่เนี่ยตัวเหนือไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี อันนี้ไฟเลี้ยวนะ นี่นี่ไฟเลี้ยวนะ อันนี้คือเดี๋ยวเก็บงงเก็บงานให้นะ ริ้วรอยไฟหน้าสวยๆเลยนะครับผม เซ็นเซอร์หน้ามี สอง ตำแหน่งนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ต้องมีเก็บงานคือกันชนด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ คานเดิมๆให้ลองดูก่อนเนี่ยนะ รอยอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ตาไก่อะไรอยู่ครบนะ นี่นะครับ ไล่มายานงยาแนวเล็บจิ้มไปอ่าเห็นไหมนี่นะโหน็อตสวยๆนะ ตัว L ชัดเจนนะ ซอกสวยงามนะครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ สวยๆนะครับ นี่ สวยงามนะครับ คานอะไรต่างๆ คานไม่เงานะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีล้ม แผ่นเพจเดิมๆครับ ปี ยี่สิบ นะครับผม สติกเกอร์มอกนะลองดูแก้มก่อน อ่ะ ดูเนี่ย แก้มสวยงามนะครับ แล้วก็ตาไก่ก็มีนะครับผม ต้องมีนะครับผม นี่ไล่มาตัว L นะครับ หัวน็อตยึดกับคานต้องเป็นสีดำ หัวน็อตต้องไม่ล้มนะครับผม นี่นี่นะครับ เห็นไหมนี่นี่นี่นะ พุกยึดเราสำรวจด้วยนะ ต้องอยู่ครบทุกตัวนะครับผม ตัว R นะ มาร์กต่างๆนะครับ มาร์กอะไรอยู่นะครับผม นี่ นี่นะ เห็นไหมนี่ น็อตเครื่องยนต์สวยนะเห็นไหมถ้าเป็นสนิมเนี่ยน็อตตรงเนี้ยขึ้นละ ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับถ้าช่วงล่างเป็นสนิมนะ คานก็สวยเหมือนกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ดูแก้ม อึ๊บอ่ะเนี่ยแก้มสวยนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยล้มนะเห็นไหม มันจะเนียนเลยนะครับ นี่นะครับผม ตัว R นะชัดเจนนะครับตัว R นี่ตัว R นะ แล้วก็ โลโก้โตโยต้าฝาเดิมๆนะครับของเขานะ สวยนะครับผมด้านหน้าสวยงามนะ มา นี่ ฝากระโปรงหน้าก็จะมีหินดีดนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้เนี่ยมีรอยหินดีดนิดเดียว นะรอยหินดีด เก็บงานให้ก็คือจะไม่ไม่ได้แกะฝานะครับไม่ต้องกังวลนะครับผม ยางขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมยางปีสองพันยี่สิบสาม นะอยู่ด้านล่างนี้นะครับสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดปียี่สิบสามนะครับผม ยางยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ยี่ห้อ อะไรครับสกอร์เปียน ยี่ห้ออะไรก็งงเหมือนกันนะครับยี่ห้อสกอร์เปียน นะ แต่ยังหนาอยู่นะเห็นไหมดูหน้ายางเห็นไหมหน้ายางยังหนาอยู่นะครับผมนี่นะ เดี๋ยวลองมุดดู ช่วงลงช่วงล่างหน่อยนะ เห็นไหมคานล่างดูดีนะเห็นไหม นี่นี่นะดูดีนี่นี่นะ ไม่เป็นสนิมนะคานล่างนะครับผมไม่จมน้ำนะ ภายในนะครับเป็นเบาะ หนัง สีดำเดินตะเข็บ สีออกสีเทาๆขาวๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ ถุงลมนิรภัยที่แซมดูแล้วมีอยู่เจ็ดลูกนะครับมีข้างเบาะคู่หน้าสองลูก มีคู่หน้าสองลูกแล้วก็มีม่านนะครับม่าน อีกสองลูก ลูกที่เจ็ดที่หัวเข่าฝั่งคนขับนะครับผมมีอยู่เจ็ดลูกนะ ขาคันเร่งไม่เป็นสนิมนะครับตัวรางเบาะ นี่ไม่เป็นสนิมนะเห็นไหม รถไม่ได้จมน้ำมานะครับผม เป็น push start นะครับตัวนี้ push start พวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมมี cruise control ด้วยรวมไปถึง paddle shift นะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์ นะครับเวลาเราเล่นเป็นเกียร์สปอร์ตเนี่ยนะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ นะครับด้านขวานี้คือปรับในเรื่องของหน้าจอ ผู้ขับขี่ส่วนด้านซ้ายปรับในเรื่องของหน้าจอ วิทยุนะครับผม สวยอยู่หนังยังตึงอยู่นะปีกเบาะ ยุบนิดนึงยุบนิดเดียวนะครับผมถือว่ายังตึงอยู่นะครับผม มี tweeter ลำโพง ที่คู่หน้านะครับแก้มสวยงามนะแก้มสวย ลองดึงดู สวยๆ เห็นไหม สวยๆเลยแน่นๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เติมลมไนโตรเจนนะ เห็นไหมสวยเลยนะครับเนี่ยสวยๆนะครับ ลองดึงด้านข้างดูเห็นไหม คมชัดนะครับ เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดสปอตนะต้องคมแบบนี้แหละนะครับต้องแบบนี้นะ มาเดี๋ยวเราลองดูฟังก์ชันภายในกันนิดนึง นะครับ อืม ก็ในส่วนของแผงข้างนะครับผมกระจกอัตโนมัติเปิดขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับ เซ็นทรัลล็อก พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม เลขไมล์ที่ใช้งานไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม เราสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันในส่วนนี้ได้นะตั้งค่าอะไรต่างๆตั้งค่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับผม อัตราสิ้นเปลืองต่างๆมันก็จะคำนวณอยู่ด้านนี้นะครับนี่ นี่นะ เป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับผมนี่รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะหน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสเช่นกันนะเปิดเสียงก่อน อ่า ลองดู ปึ๊บมันมีการเชื่อมต่อในส่วนของ บลูทูธก็ได้นะครับผมอัตราสิ้นเปลืองต่างๆไหนดู นี่เห็นไหมเชื่อมต่อเนี่ยบลูทูธบลูทูธได้ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมแอร์ออโต้นะมาพร้อมกล้องหลัง นะมีกล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะเดี๋ยวพาไปดู นะครับผม มีเสียบช่อง ยู เอส บี นี่แล้วก็ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับไว้สำหรับต่อกล้องบันทึกหน้าแล้วจะมีช่อง ใส่เหรียญด้วยมีเงินหนึ่งบาทนะครับผม ช่องใส่แก้วมีสองจุดนะครับนี่นี่แบบนี้นะ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดนะแล้วก็มีสามารถเล่นเป็นเกียร์สปอร์ตได้แล้วก็โยก ลงมาแบบนี้ ปึ๊บผลักขวานะปึ๊บโยกเนี่ยนี่โยกโยกที่หัวเกียร์ก็ได้หรือ โยกที่เนี่ย paddle shift เห็ <coughs> นไหมเนี่ย เดี๋ยวแซมเพิ่มให้ดู สปอร์ตหนึ่ง S สอง สามนี่สี่นี่นี่ตามนี้นะ ลบไปนี่ลบลบนะประมาณนี้นะครับ มี Eco Mode ด้วยนะครับแล้วก็ Power Mode นะครับผม Eco ถ้าเรากดเป็น Eco เห็นไหมจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเป็น Power Mode ก็จะหายไปนะครับผมนี่ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ นี่ตามนี้ เก๊ะก็ มีหุ้มหนังอยู่แน่นๆอยู่เลยนะครับ กุญแจรีโมทมีสองชุดนะครับครบๆนะ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม สองพันสี่ร้อย ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับอาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิมนะครับผม ก็ ค่าภาษีปีละ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับในนามของบริษัทหรือในนามนิติบุคคลนะถ้าบุคคลธรรมดาก็ หารสองนะครับผม นี่หุ้ม นุ่มๆนะ มีใส่กงใส่เก๊ะใส่ของได้นะ ไปกันต่อ นะครับ นี่คน นี่ไฟ แอล อี ดี นะนี่ใส่แว่นนี่นะนี่มี ไฟด้วยไหม อ่ามีไฟด้วยนะครับผมไฟด้วยนะ แถวสองนะครับมีช่อง สิบสองโวลต์อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็เหมือนปลั๊กไฟบ้านอีกหนึ่งตำแหน่งนะ สวยงาม ดู นี่นะ ขารางไม่เป็นสนิมนะครับ อืม เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ อืม ดูคัสซีเนี่ย ดำปิดปีเลย นี่นี่เนี่ยช่วงล่างสวยเลยยังสวยอยู่เลยเห็นไหม นี่ สวยๆอยู่นะ ข้างหลังนะครับมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับมาพร้อมกับในส่วนของ กล้องถอยนะครับ จากโรงงานแล้วก็ ตัดหมอกหลังก็มานี่มีด้วยนะไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เลยสวยงามนะ แอล อี ดี นะครับผมประตูบานท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะ นั่น นี่ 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 นี่นะ สวยงามนะหัวน็อตยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ตะเข็บเห็นไหม ตะเข็บคมเลยนะครับนี่นะ ไล่มานี่อีกเช่นกันนะตะเข็บสวย เราต้องดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนี่ เห็นไหมเหมือนกันนะครับรวมไปถึงด้านล่างนี่เหมือนกัน ท้ายเดิมๆนะแต่ต้องมีการเก็บงานคือกันชนท้ายนะเห็นไหม นี่โดนจิ้มมานิดนึง นะเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม สวยสวยอ่ะมีแอร์แอร์ครบเลยนะครับทุกตำแหน่ง นะครับไฟนะ แอร์ครบครบเลย ฝาท้ายไฟฟ้ากดไป นี่ นี่นะ ดูดีดูดีนะครับ ส่วนแถวสองมันก็จะมีนี่เปิดปิดแอร์ได้ด้วยนี่ นี่เปิดปิดได้ด้วยนี่เปิดได้เนี่ยตั้ง อะไรต่างๆได้ ไฟต่างๆเนี่ยแอร์แอร์เพดานนะครับครบเลยนะครับ อึ๊บ ใส่แก้วสองตำแหน่งนะครับที่เท้าแขนนะครับผม สวยอยู่สวยอยู่นะ เบาะไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เนี่ยฝั่งคนนั่ง หนังยังตึงอยู่เลยปีกเบาะไม่ล้มเลยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะฝั่งคนอ่าฝั่งฝั่งผู้โดยสารหน้าแน่นอยู่เลยนะครับผม ประตูสวยเช่นกันนี่ก็สวยนี่ก็สวยอีกนะ ดู เนี่ยสวยงามเลยนี่นะครับ อ่ะดึงต่อ สวยนะ บอกเลยว่าสวยนะครับ แก้มก็สวยนะ อ่ะ ดูหลังคาหน่อย สวยสวยสวยนะครับผม นี่ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาวารันตีรู้สึกเพิ่งขาดนะนี่เพิ่งขาดไปเมื่อ สอง เดือนที่แล้ว เปลี่ยนยางมานะครับผม ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แนะนำนะครับ ใครหา Fortuner อยู่ก็ขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เนาะก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ตัว สองพันสี่ร้อย ตัวท็อปนะครับ ตัว V นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม ใครสนใจทักหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ